อ่ะ Good morning, student.
Good morning, teacher.
อ่า Good morning สอนชัย
Good morning, teacher.
Good morning มันติการ
Good morning, teacher.
Good morning อ่าสุภกิจ
Good morning, teacher.
อ่า Good morning บุตรี
Good morning, teacher.
Good morning อ่า Good morning คณิษฐา
Good morning, teacher.
Good morning ใครวะ เอ่อ ใครนะที่ใช้ของแม่ วันวิสา
Good morning, teacher.
อ่า โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของ preposition นะคะ preposition เรียนเรื่องของ preposition อ่า in on at ก็คือคำบอกตำแหน่งการใช้ in การใช้ on และการใช้ at วันนี้ไม่ยากนะคะอ่ามาดูคำแรกอ่าออกเสียงตามครู in
In.
In.
In อ่าคำนี้ก็คือคำว่า in เสียงครูรีเลย์ใช่ไหมคะ ใช่ไหมอ่ะคำนี้คือคำว่า in in แปลว่าอะไรคะ in in แปลว่า ข้างใน ถ้าจริงๆ ก็คือแปลว่าข้างใน แต่การใช้บอกตำแหน่งนะคะ in เห็นไหม in จะใช้กับบอกปีพศ ปีพศ อย่างเช่น ปี สองพันสิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เราก็จะใช้ in นำหน้า in twenty eleven in twenty twenty-one เดือน เห็นไหมจะนำหน้าเดือนก็คือ in January in March อ่ะ นี่คือเป็นเดือน เดือนทั้ง สิบสอง ต่อไปฤดูกาล ก็คือพวกฤดูกาลต่างๆ in winter ฤดูหนาว in spring ฤดูใบไม้ผลิ หรือชื่อประเทศต่างๆ ก็ใช้ in in Thailand in Japan in China อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราจะใช้ in ต่อไปการใช้ on on อย่างนี้ on ออกเสียงว่า on นักเรียนออกเสียงตามครู on
ออก
On.
On อ่า
On.
อ่า on
On.
on ก็คือ on นะคะ
On.
on จะใช้กับวัน วันทั้งเจ็ดจำได้ไหมวันทั้งเจ็ดมีอะไรบ้าง Monday Tuesday Wednesday อะไรพวกนี้คือวันทั้งเจ็ดก็จะใช้ on นำหน้าก็คือ on Monday on Tuesday ส่วนวันที่ วันที่เห็นเปล่าวันที่สังเกตก็ใช้ on นำหน้า on November the twenty-fourth ก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ เดือน สังเกตว่าเขาจะบอกย้อนหลังมา วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนพฤศจิกายน ส่วนอีกอันนึงก็คือบอกวันสำคัญต่างๆ อย่างเช่น on Christmas Day on ลอยกระทง Day on ผีตาโขน อะไรอย่างเงี้ยนี่คือบอกงานหรือเทศกาลต่างๆ เราจะใช้ on นำหน้า มาดูคำต่อไป อันนี้ออกเสียงตามครู at at
At.
at
At.
at เอา
At. At.
อ่า ไม่ตีไม่โทรโอเค at at ก็คือจะใช้บอกเวลา แป๊บหนึ่งนะ มีคนเข้า จิรายุ
เป็นน้ำแบบ
โอเค อ่ะ at จะใช้บอกเวลา บอกจุดเริ่มต้นของเวลา อย่างเช่น at night at night night แปลว่าอะไร night night แปลว่าช่วงไหน เช้ากลางวัน กลางคืน midnight midnight sale ช่วงไหน ช่วงไหนคะ ได้ยินเสียงครูไหมเนี่ย ช่วงไหนคะ
ได้ยินค่ะ
อ่า night คือช่วงไหน midnight อย่างเงี้ย ช่วงไหน เนี่ยคำว่า night ตัวเนี้ยแปลว่าอะไรคะ เวอะไรนะ เวลาที่เธอไม่หลับไม่นอนกันคือ at night เนี่ย ช่วงไหนคะ
เวลากลางคืนค่ะ
Very good เวลากลางคืน at noon at noon ช่วงไหน noon เนี่ย พอเรียนเสร็จแล้วก็ at noon ละ
เช้า
พอเรียนเสร็จแล้วก็เดี๋ยว at noon ละ
ตอนเช้า
ตอนไหน เออ ตอนบ่าย at noon ก็คือตอนบ่าย eight o'clock ก็คือบอกเวลา เห็นไหมสังเกต at จะใช้บอกช่วงเวลา night กลางวันกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วก็จะบอกเวลา at eight o'clock nine o'clock ten o'clock half past six นี่คือบอกเวลา วันนี้เราเรียนแค่สามตัวเนี้ย พอจะเข้าใจไหมคะ ไม่เข้าใจค่ะครู ทวนใหม่อีกหนึ่งรอบ คำแรก in ตัวนี้อ่านว่าอะไรคะ ไม่มีคนอ่าน
In In.
อ่า very good in in จะใช้กับปี ปีพศ ใช้กับเดือน เดือนทั้งสิบสอง ใช้กับฤดูกาลต่างๆนะคะ ใช้กับชื่อของประเทศ อ่า นักเรียนอ่านชื่อประเทศออก นักเรียนก็จะรู้แล้วว่าใช้คำว่า in นำหน้านะคะ ต่อไปอันนี้ล่ะ on อ่านว่า
On.
On on เนี่ยจะใช้กับวันวันทั้งเจ็ดของเรา วันที่บอกวันที่ว่าวันที่เท่าไหร่ เจอวันที่ปุ๊บเราใช้คำว่า on แล้วก็วันสำคัญต่างๆ อย่างเช่นพวกวันขึ้นปีใหม่ วันคริสต์มาสวันลอยกระทงวันอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเราจะใช้ on นำหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาดู อ่า เรามาทำพร้อมกัน นักเรียนเห็นไหม เห็นไหม ชัดไหม
เห็นครับ หนึ่งครับ
อ่า นักเรียนดูเนาะ คำนี้ อันแรกเลย ข้อที่สอง nine o'clock nine o'clock บอกอะไร eight o'clock เมื่อกี้บอกอะไร
เวลาค่ะ
Very good บอกเวลา บอกเวลาใช้อะไร ใช้ in ใช้ at หรือใช้ on จำได้ไหม จำได้ไหมคะ ใช้ in ใช้ at หรือใช้ on ดูนะกูให้ดู
At
อ่า เห็นไหม ใช้ in ใช้ at หรือใช้ on ใช้อะไรคะ เมื่อกี้ใช้อะไร ใช้ at เราก็ at
At
มาใส่ฟืดอ่า ต่อไป ข้อที่สาม autumn autumn เนี่ยก็คือเป็นฤดูนะคะ เป็นฤดู ฤดูใช้อะไร ใช้ at ไหม ใช้ on ไหม
On.
หรือว่าใช้ in ฤดูกาล ใช้อะไรคะ
ใช้ in
Very good ใช้
ใช้
in
In
อ่า ใช้ in ต่อไป ข้อที่สี่เอาทำไมมัน มันหาย อ่ะ ต่อไปข้อที่สี่ July July เป็นอะไร เป็นชื่อของอะไร July
เดือนค่ะ
Very good เดือน เดือนใช้อะไรเดือน เดือน
In ค่ะ
เดือนใช้อะไรคะ ใช้ in very good อ่า เดือนใช้ in ต่อไป Christmas Christmas เป็นอะไร
เทศกาลค่ะ
Very good ถ้าเป็นเทศกาลใช้อะไรคะ เทศกาล เทศกาลใช้อะไร
On ค่ะ
อ่า
On ค่ะ
เอ่อ ใช้ on very good นักเรียนดูสไลด์แล้วนักเรียนตามให้ทัน ก็คือใช้ on เนาะ ต่อไป half past two half past two เป็นการบอกอะไร half past two เป็นการบอกอะไรคะ บอกอะไร การอ่านอะไร บอกเวลา อันนี้ก็คือหมายถึงบ่ายสองครึ่ง บ่ายสองครึ่งใช้คำว่าอะไรคะ บอกเวลาใช้คำว่าอะไรเอ่ย
At ค่ะ
Very good ใช้อะไรคะ เห็นไหมบอกเวลาเราจะใช้คำว่า at ให้เราจำเนาะ เป็นสิ่งที่เราต้องจำ grammar เป็นเรื่องไม่ยาก แต่เราต้องจำแค่นั้นเองนะคะ ต่อไปอันนี้เป็นปีพศใช่ไหมคะ เป็นปีพศหนึ่งเก้าแปดสี่ ถ้าปีพศเราใช้อะไร
In ค่ะ
อ่า very good ใช้ in อ่า
In
นักเรียนคิดตามเนาะ ถ้าปีปปีปีพศใช้ in ต่อไป September the twenty-eighth บอกอะไร
เวลาค่ะ
เอ้ย บอกอะไร มีเดือนแล้วก็วันที่บอกอะไร บอกวันที่ใช่ไหม ใช้คำว่าอะไรฮะ
In ค่ะ
ใช้ in ไหม หรือใช้ on
ใช้ in ค่ะ
หรือใช้ on ใช้ in หรือ on
On.
อ่า ใช้ on อ่า
On.
ใช้ on ต่อไป Monday morning คำว่า Monday เป็นอะไร
วันค่ะ
เป็นวัน ใช้คำว่าอะไรคะ เหมือนกัน ถ้าเป็นวันใช้ ใช้อะไร ใช้ on เออ
On
ต่อไปเนี่ยข้อสิบเนี่ยเป็นอะไร March the twenty-fifth March the twenty-fifth ใช้อะไรข้อที่สิบ เหมือนข้อแปดเลย ใช้อะไรจ๊ะอะใช้อะไร
On
เออ ใช้ on คิดตามนักเรียนดูหลัก
On
นักเรียนดูหลักมัน ใช้ on ต่อไปหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนี่ใช้อะไรคะ เอาหาย ตัวอักษรครูหาย
In ค่ะ
ใช้อะไรคะ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งอ่านปีพศใช้อะไรคะ เอ้าทำไมมันอยู่ข้างหลัง
In ค่ะ
ใช้อะไรคะ อ่า หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเราใช้
In.
in อ่า
In.
ต่อไปสิบสองล่ะ Easter Easter เนี่ยเป็นเทศกาล ถ้าเทศกาลเราใช้อะไร เทศกาลเราใช้อะไรลูก เทศกาลเราใช้อะไร
ค่ะ
อ๋อ
ใช้อะไรคะ
On in
อ่าถ้าเทศกาลเราจะใช้ on จำไว้นะเทศกาลเราจะใช้ on ถ้า Friday ล่ะ เป็นวันที่เราใช้อะไรวัน เป็นวันทั้งเจ็ดพูดผิด วันทั้งเจ็ดเราใช้อะไรคะ
In In
In ค่ะ
in หรือ on
ค่ะ
วันวัน ปีเดือนฤดูกาลประเทศเราใช้
On ค่ะ
in ถ้าเป็นวันวันที่วันสำคัญเราใช้
On
on ฉะนั้น
On
Friday ใช้อะไรคะ เออ ใช้ on
On ค่ะ
อ่า ต่อไปนี่ล่ะ เป็นวันที่วันที่ใช้อะไรคะ ใช้อะไรเหมือนกัน เป็นวันที่ใช้ on เหมือนกัน
On ค่ะ
อันสุดท้าย ten o'clock ten o'clock เป็นอะไร ten o'clock เป็นเว
เวลาค่ะ
เวลาใช้อะไรคะ ใช้อะไร ใช้อะไร
At ค่ะ
อ่า ใช้ at
At
อ่า มาดูต่อ
At
ตอนที่สอง นี่เหมือนกันมีวันที่ ข้อที่สองมีวันที่ใช้อะไรคะ ใช้อะไร อืม
On ค่ะ
อ่า ใช้ on แล้ว a quarter past six ล่ะ a quarter past six เนี่ย บอกเวลาหกโมงสิบห้านาที ใช้คำว่าอะไรคะ
At ค่ะ
ใช้คำว่า at
At ค่ะ
อ่า very good บอกเวลาใช้คำว่า at ต่อไป midnight อ่ะ midnight midnight ยังไง ใช้อะไรเหมือนกัน midnight ก็คือบอกเวลาเหมือนกันช่วงกลางคืน
At ค่ะ
midnight ก็คือแปลว่ากลางคืน ก็คือใช้อะไรเหมือนกันคะ ใช้ at
At ค่ะ
ต่อไป noon noon น่ะ noon noon เป็นเวลาไหม noon อ่ะ เป็นไหมคะ เป็นไหม noon เป็นเวลาไหมคะ มีตัวอย่างไหม at noon เนี่ย มีตัวอย่างปะใช้อะไรคะ ใช้อะไร ไม่มีคนตอบ ใช้อะไร
At ค่ะ
เออใช้ at ต่อไป Saturday night คำว่า Saturday เป็นอะไร เป็นวัน ใช่ไหม วันใช้อะไร
On ค่ะ
อ่า on ต่อไป ปีพศเลยเจ็ดกับแปดเป็นปีพศสองข้อเลย ปีพศใช้กับอะไรคะ ใช้กับ
In ค่ะ
เอ่อ very good ปีพศใช้กับ in ใช้ in เจ็ดแปดนะคะเจ็ดแปดใช้กับ in ได้เลย ต่อไปเก้าล่ะ Friday evening มีวันที่บอกเออไม่ใช่เป็นวันทั้งเจ็ดใช้อะไรคะ ใช้อะไร
On ค่ะ
อ่าใช้ on เราก็ลากเข้าไปเลย
On
ต่อไปเดือนน่ะ เดือนใช้อะไรเดือน เดือนใช้อะไร
In
อ่า เดือนใช้ in เดือนใช้
In In
in นะคะ เดือนใช้ in เดือนใช้ in ต่อไป spring มันเป็นฤดู ฤดูใช้อะไร ฤดูกาลใช้อะไรคะ ใช้อะไร
On ค่ะ
หืม
เอ้ย In ค่ะ
อ่า ฤดูกาลใช้ in อืมฤดูกาลใช้ in ต่อไป Monday อ่ะ Monday เป็นวันใช้อะไร
On ค่ะ
อ่า
On
on
On ค่ะ
อ่า ใช้ on ต่อไปสิบสามล่ะสิบสามเป็นวันที่สิบสามกับสิบห้าใช้อะไรเหมือนกันสิบสามกับสิบห้าวันที่ ใช้อะไรคะ
In In ค่ะ
วันที่ เริ่มสับสน
On
วันท
On
ี่วันที่ใช้อะไรคะ
On
ใช้ on เออ
On
เราเราดู ใช่ มันเป็นเดือนก็จริง แต่มันเป็นวันที่เราใช้ on นะคะ ต่อไปข้อนี้ข้อสิบสี่ใช้อะไร night night ก็แปลว่ากลางคืนเหมือนกัน ใช้อะไรคะ
ค่ะ
ใช้อะไรคะ
At ค่ะ
อ่า very good ใช้ at เห็นไหม
At.
ยากไหม ไม่ยาก เหมือนเดิม เดี๋ยวครูส่งงานชิ้นนี้เข้าไปในไลน์กลุ่มนะคะ ให้นักเรียนทำ อย่าฉลาดแคปหน้าจอของครูมาส่งไม่เอานะคะ อันนี้คือเราช่วยกันทำนะคะ เสร็จแล้วส่งในอัลบั้มงานภาษาอังกฤษเทอมสอง เพราะจะมีพวกที่ส่งงานผิดอัลบั้มไปส่งของ Teacher Star ใช่ไหมคะ เมื่อกี้ครูเจอป .สี่ ส่งงานของ Teacher Star เอางานครูไปส่ง Teacher Star พอครูเช็คงานเสร็จ แสดงว่าเราส่งงานไหมคะ ไม่ส่ง ครูก็เช็คว่าไม่ส่งงาน เนาะ
ค่ะ